ครับก็สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็มาพบมาเจอกัน ในช่องนั้นสูตรโบราณคือเก่าครับ คลิปนี้ก็ก็สิเอาล็อกยี่สิบห้าสูตรคือเก่าครับ มาฝากพี่น้อง แต่ว่าสูตรล็อกสูตรนี้สิเฮ็ดเป็นสูตรบนครับ เฮ็ดเป็นสูตรบน คลิปที่แล้ว เฮ็ดเป็นสูตรล่างครับ ผมลืมเขียนให้ สูตรล่าง คลิปที่แล้วครับ อันนี้เป็นสูตรบนครับอันนี้ นี่สูตรบน แบ่งเป็นคนละสูตรคนละสูตรไปเลยคนละคลิปไปเลยครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรครับฝากคำเตือนครับพี่น้อง คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับพี่น้อง ก็กดติดตามได้ในช่องนั้นสูตรโบราณครับ ก็ พี่น้องผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาลงคลิปใหม่ๆครับมันก็จะไปเตือนพี่น้อง นะวันนี้ก็มาเบิ่งสูตรกันเลยครับ เนี่ยครับสูตรนี้ ก็ใส่หลัก หลักหน่วยล่างครับ คือสี่หลักหน่วยล่างคือสี่ ก็ไปเบิ่งล็อกมันครับ เนี่ยครับ เด่นห้าตัว มาหนึ่งถึงสองตัวครับใช้หลักหน่วยล่างเทียบครับ มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ หลักหน่วยล่างเทียบกับ หลักหน่วยล่างคือสี่ครับก็ได้สามสี่ห้าหกแปดครับ สามสี่ห้าหกแปด สูตรหลักสิบครับ อุ้ยอุ้ย นี่ครับสูตรหลักสิบ กับหลักสิบคือหกครับ หลักสิบล่าง ก็ได้ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ครับ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ แต่มาจับคู่กันครับได้ยี่สิบห้าสูตรครับจับคู่กันแล้ว มาในสูตรบนครับ เพื่อเสียมาตัด ยี่สิบห้าสูตรนี่ครับ สูตรบนนี่ก็ใส่หลักร้อยครับ หลักร้อยบน บวกกันสี่เทียครับแล้วก็บวกหลักหน่วย บน บวกกันในเท่าใดก็จังมาบวกเลขคงที่อีกคือหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็บวกกันเลยครับ หลักร้อยบนคือเจ็ดครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับเอาสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดครับเอาหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดครับ วันนี้แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดครับ เอาเจ็ดครับ เจ็ดตัวนี้ยังโมเมนยังโมเมนตัวเด่นครับ ต้องมาบวกหกซะก่อนครับเจ็ดบวกหก ได้สิบสามครับเอาสาม บัดนี้สามตัวนี้ไปบวกหนึ่งได้สี่ครับ สี่ตัวนี้ไปบวกหนึ่งได้ห้าครับ ห้าตัวนี้ไปบวกหนึ่งได้หกครับ นี่จังซีเมนตัวเด่นครับ สามสี่ห้าหก ก็มาตัดยี่สิบห้าสูตรนี่ครับเริ่มแต่สามครับ สาม สี่ ห้า หก ก็ถือว่าหลายสุดครับ ถือว่าหลายสุดเลย ตัดออกไปแค่สามสุดครับ ต่อไปครับ ก็ใส่สูตรนี้ครับ คือสูตรหลักหมื่น คือสองครับ นี่ครับหลักหมื่น หลักหมื่นคือสอง บวกหลักหน่วยบนครับคือเก้า บวกหลักร้อยบน คือเจ็ด บวกร้อยพวล่วง บวกร้อยพวงมาลัยลงมาครับ ก็เจ็ดบวกหกก็เจ็ดบวกเก้าครับ ได้หก เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งครับ วันนี้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดครับ เจ็ดตัวนี้ต้องไปเมืองล็อกมันครับ นี่ครับล็อกมัน เจ็ด ได้ศูนย์สามสี่ห้า ศูนย์สามสี่ห้า วันนี้สุดที่สองครับ สุดที่สองนี่คือใส่หลักพัน หลักพันคือหนึ่งครับ หนึ่งบวกหลักร้อย คือเจ็ดครับ บวกหลักสิบคือแปดครับ ศูนย์นี่ก็บวกร้อยพวกมาไล่ให้กันครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าเอาห้าครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดครับ วันนี้แปดบวกห้า ได้สิบสามครับเอาสาม สามตัวนี้ต้องบวกสามคงที่ทุกครั้งครับ ก็สิได้หก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์ เนี่ยครับ วันนี้ต้องเอามาตัดสุดนี้ครับ คือเอาหลักหน่วยบนตั้ง แล้วก็เดินแต้มมาข้างล่างหนึ่งแต้มเป็นศูนย์ เก้าตัวนี้ต้องเพิ่มสามแต้ม เก้าเพิ่มบวกสามเป็นสิบสองเอาสอง เก้าตัวนี้ลบสามเหลือหก ศูนย์ตัวนี้เพิ่มสามเป็นสาม ศูนย์ตัวนี้ลบ สามเหลือเจ็ด เนี่ยครับ วันนี้ เอาสองสูตรนี้มาตัดกันครับสูตรนี้ครับ ศูนย์ ก็มีศูนย์ สามก็มีสาม สี่บ่มีห้าบ่มีครับ อันนี้สูตรที่สองครับหก บ่มีหก เจ็ด แปดบ่มีครับมีเก้า ศูนย์ศูนย์เอาไปแล้ว ก็เหลือสี่เหลือหก เก้า ศูนย์เจ็ดสาม เดี๋ยวเด่นหาตัว ก็มาตัดสูตรนี้ครับ หก หกก็มี สามหกครับ สี่หกครับ ห้าหกครับ หกหกครับ หกแปดแปดหกครับ หกห้าครับ หกห้าไปแล้ว มันส้นกันครับ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ เจ็ดครับ เจ็ดก็มีสามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดเอาไปแล้ว เก้าครับ เก้าโวมีครับ ศูนย์ครับ ศูนย์ก็คือศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามครับ สามก็มีสามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปด เนี่ยครับ ต่อไปครับ สูตรนี่เป็นสูตร วิ่งบน เด่นบนครับ สูตรเด่นบน คือเอาหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างคือสี่บวกเก้า คงที่ตลอดครับ ได้สิบสามครับเอาสาม สามเดินทีละแต้มเป็นสี่เป็นห้า นี่ครับก็สิได้เด่นสามตัว สามสี่ห้า สามก็มีสามหก สามเจ็ด สามห้าสามแปด สามศูนย์ สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ ห้า ห้าก็มีห้าหกห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ต่อไปครับ เอาสูตรนี้ครับพี่น้อง สูตรหลักสิบบน บวกเก้าคงที่ครับ สิบบนบวกเก้าคงที่สิบบนคือแปดครับ แปด แปดบวกเก้า แปดบวกเก้าคงที่ครับ ได้สิบเจ็ดครับ เจ็ดเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นแปดครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งครับ สูตรวิ่งบน งวดที่แล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วคือศูนย์ครับ งวดที่แล้วคือศูนย์ หลักสิบบน นี่ครับ คือศูนย์ ศูนย์บวกเก้าคงที่ครับ ก็ได้เก้ากับศูนย์ครับ เนี่ยครับ ก็เข้าเก้าครับ งวดที่แล้ว มาแปดเก้า งวดนี้ได้เจ็ดกับแปด เอามาตัดสุดนี้ครับ เจ็ดครับ เจ็ดก็มี สามเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดครับ แปดก็มีสามแปด เนี่ยครับสามแปดตัวเดียวโคโล สูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่ง ก็คือ เอาหลักแสนครับ หลักแสนงวดนี้ คือหนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งครับ หลักแสนบวกหลักแสนนะครับ ได้สองครับ วันนี้ก็หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง สี่ สี่บวกสี่ครับหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ได้แปดครับ แปดบวกสองครับบัดนี้ เอาสองตัวนี้บวกกันครับ ก็ได้สิบเอาศูนย์ครับ ศูนย์เพิ่มหนึ่งแต้มหนึ่งเพิ่มหนึ่งแต้มศูนย์หนึ่งสองครับได้เด่น ต่อมาตัดสุดนี่ครับ ศูนย์ ก็มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เนี่ยครับ แบบสุดท้าย ก็เอาสูตรแต้มสูงครับ สูตรแต้มสูง เนี่ยครับสูตรแต้มสูงงวดนี้ได้เก้า เก้าก็คือศูนย์สามหกครับ เก้า ศูนย์สามหก ก็มาตัดสูตรนี้ครับ ศูนย์ ก็มีศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม สาม ก็มีสามแปดสามเจ็ด หก หกไม่มีเลย ย้ำความมั่นใจจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิมาบ่ คือเอาสูตรนี้ครับพี่น้อง สูตร หลักสิบ สิบบนบวกหน่วยบน แปด บวกเก้า ก็ได้เจ็ด แปดเก้า เป็นหน่วยบน บวกสิบล่าง คือหก ได้ห้า เก้าบวกหกได้สิบห้าห้าหกเจ็ด นี่ครับ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปด เก้าบ่มีครับ ห้า หกเจ็ด ห้า หกบ่มีครับเจ็ด เนี่ยครับ เด่นวันนี้ครับ สามเจ็ด สามแปด ห้า ศูนย์ห้า นี่ครับ ห้า หกเจ็ด แปด เจ็ดแปด เจ็ดแปด เนี่ยครับ เน้นบน กันล่าง กลับตัวด้วย นะครับ ก็ได้จังซี่ละ มักบ่มักก็แล้วแต่พี่น้องละครับบัดนี้ มักตัวใดก็จัดครับบ่มักก็ผ่านครับ กันพี่น้อง บ่มั่นใจในสามชุดนี้ให้พี่น้องเอาในนี่ในชุดนี้ครับ นี่ครับ บ่น่าพลาด อันนี้ผมเน้นให้ครับคือสามเจ็ดสามแปดศูนย์ห้า หน้าสีมาบน แต่ว่ากันล่างไว้ครับเพื่อพลาด แต่ว่าสูตรมันก็ยังบ่ผิดครับมันก็เดินเข้ามาเรื่อย งวดที่แล้วก็มาถึงบนถึงล่าง กันตัดถือก็คือถือครับตัดบ่ถือก็คือบ่ถือ ก็ขึ้นอยู่กับสูตรครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ให้พี่น้องมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ